จัก จักหน่อย มันยังเฒ่า หัวมาหันปล่อยมันอีหลีอะ วางมันยังเฒ่าป่วยเฝ้า ข้าแต่เฝ้ามันยังเฒ่า ปล่อยมันเล่นนะ เอาไว้นำพญาลัง พญาลังให้มันสิกิน เริ่มสิติดมา เดือนหน้างานก็บ่สู้ บ่ฮ้อน บ่ฮ้อนแดด
ไม่
ไปแล้วต้องไปหาหม่องอยู่ คือ อย่างลูกเจ้าของนี่เป็นตาบ่ไป บ่กล้าท้วงมัน หาแน่ ฝรั่งกับพิซซ่าจั่งซี้ เขาอยู่ ไห้ว่าหั่น มาหมุนอิหยังบ่มีบ่